สวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง MathisPie ครับ ช่องที่จะทำให้วิชาที่โคตรยากให้ดูดีกว่าเดิม โดยการเล่าเรื่องคณิตศาสตร์ที่แทบจะไม่มีสอนในห้องเรียนครับ คลิปนี้บอกได้เลยนะว่า พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เพราะเราจะมาพูดถึงค่าพายกัน ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วมีหลักการประมาณค่าพายอย่างไร ในสมัยที่ยังไม่มีซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เหมือนในปัจจุบัน เริ่มแรกเราจะพูดคำจำกัดความของค่าพายก่อนนะครับ ค่าพายมาจากอัตราส่วนระหว่างเส้นรอบวงกลมกับเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วค่าเนี้ยมันจะเป็นค่าคงที่เสมอ หมายความว่าวงกลมทุกรูปบนโลกนี้ ถ้าวัดเส้นรอบวงกับเส้นผ่าศูนย์กลางแล้วเนี่ย จับมันมาหารกัน มันจะได้ค่าเท่ากันเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับรูปร่างที่มีความธรรมดาธรรมดาแบบนี้ คราวนี้เนื่องจากมันเป็นค่าคงที่ มนุษย์เราก็พยายามที่จะคำนวณค่าพายให้มีค่าแม่นยำที่สุด โดยฝั่งซีกโลกตะวันตกอย่างอียิปต์เขาก็คำนวณค่าพายจากมหาพีระมิดกีซา โดยสมมุติให้รัศมีวงกลมเท่ากับความสูงพีระมิด และเส้นรอบวงเท่ากับเส้นรอบฐานล่างของพีระมิด ซึ่งพีระมิดดังกล่าวสูง 146 เมตร มีฐานกว้างด้านละ 230 โดยประมาณ ถ้าคำนวณค่าพายตามค่าดังกล่าวจริง เหลือเชื่อครับ ค่าประมาณอยู่ที่ 3.1507 ซึ่งถือได้ว่ามีความใกล้เคียงกับค่าพายที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ลืมบอกไปครับ ค่าพายจริงๆเนี่ยจะประมาณอยู่ที่ 3.1416 หรือในหนังสือคณิตศาสตร์ระดับประถมบางเล่ม เขาก็จะใช้ค่า 22/7 ซึ่งก็มาจากชาวอียิปต์นี่แหละครับ คราวนี้ชาวบาบิโลนไม่ยอมครับ ขอประมาณค่าพายบ้าง โดยประมาณค่าพายได้ 3 ครับ แล้วก็พบหลักฐานประมาณค่าได้อีกค่าหนึ่งได้ 3.125 ซึ่งก็สู้อียิปต์ไม่ได้ครับ หนำซ้ำหลักฐานชั้นยอดขั้นบรมครูอย่างกระดาษปาปิรุสที่อเล็กซานเดอร์เฮนรี่ไรได้ไปซื้อมาที่ตลาดแห่งหนึ่งในอียิปต์ แล้วไอ้กระดาษแผ่นนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในเรื่องของศาสตร์การคำนวณในสมัยอียิปต์โบราณ จากแผ่นปาปิรุสพบว่าค่าพายที่ใช้คำนวณอยู่ที่ 3.16 กว่าๆ โดยประมาณค่าจากรูปแปดเหลี่ยม คราวนี้มาถึงพระเอกของเรื่องนี้แล้วครับ เขาคนนั้นเป็นนักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์ นักประดิษฐ์ และวิศวกรสมัยกรีกโบราณ คนคนนี้ชื่อว่าอาร์คิมิดิส เจ้าของประโยคฮิตยูเรกาและวิ่งแก้ผ้าทงๆ คนนั้นแหละครับ โดยประมาณค่าพายจากการหาเส้นรอบลูกของรูปหลายเหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลม และอยู่นอกวงกลม ซึ่งถ้ารูปหลายเหลี่ยมมีจำนวนด้านที่เพิ่มขึ้น รูปหลายเหลี่ยมก็จะมีความใกล้เคียงกับวงกลม อาร์คิมิดิสคำนวณค่าพายจากรูป 96 เหลี่ยม โดยมีค่าประมาณอยู่ในช่วง 3.1408 ถึง 3.1429 ถือได้ว่าแม่นยำมากนะครับในสมัยนั้น คราวนี้เราข้ามฝั่งจากกรีกมาที่ประเทศจีนกันครับ มีนักคณิตศาสตร์ท่านหนึ่งนามว่าหลิวฮุ่ย ได้คิดวิธีการหาค่าพายโดยอาศัยรูปหลายเหลี่ยมเหมือนอาร์คิมิดิส แต่ work กว่าเยอะครับ หลิวฮุ่ยใช้รูป 3,000 กว่าเหลี่ยม หาค่าพายได้แม่นยำในระดับทศนิยมตำแหน่งที่ 4 แต่หลังจากนั้นจูฉงจือก็ได้ใช้วิธีของหลิวฮุ่ยเนี่ยแหละคำนวณกับรูป 12,000 กว่าเหลี่ยม โดยค่าพายแม่นยำถึงทศนิยมตำแหน่งที่ 7 ครับ ชนะขาดลอยในยุคนั้นเลย เทียบไม่ติดเลยครับ ชนิดที่ว่าประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างอินเดียก็สู้ไม่ได้ครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการแข่งขันเพื่อหาค่าพายที่มีระดับความแม่นยำในตำแหน่งทศนิยมที่สูงขึ้นเรื่อยๆ โดยวิธีการต่างๆมากมาย โดยวิธีที่เป็นที่นิยมคือการใช้ผลบวกของลำดับอนันต์หรืออนุกรมอนันต์ ซึ่งก็มีอนุกรมหลายชุดที่นักคณิตศาสตร์ได้นำมาใช้เพื่อคำนวณหาค่าพาย จนปัจจุบันก็ได้มีการคำนวณผ่านซูเปอร์คอมพิวเตอร์ จนตอนนี้สถิติโลกได้บันทึกว่าเมื่อต้นปี 2020 นี้เองครับ ได้คำนวณค่าพายที่มีความแม่นยำถึงทศนิยมตำแหน่งที่ 50 ล้านล้านเลยทีเดียว โดยใช้เวลา 303 วัน หรือเกือบปีครับ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการทำลายสถิตินี้โดยการค้นพบค่าพายที่มีความแม่นยำสูงขึ้น ไม่แน่นะเร็วๆนี้อาจจะค้นพบค่าพายที่ถูกต้องมากกว่าทศนิยม 50 ล้านล้านตำแหน่งก็เป็นได้ ใครจะไปรู้อะเนาะ พอมาถึงตรงนี้ก็ต้องมีคนสงสัยบ้างแล้วครับว่าเขาจะแข่งกันหาค่าพายในทศนิยมตำแหน่งสูงๆกันทำไม แล้วจุดทศนิยมของค่าพายมันจะไปจบที่ตรงไหน คำตอบก็คือไม่มีที่สิ้นสุดครับ เนื่องจากค่าพายเป็นหนึ่งในจำนวนที่เรียกกันว่าจำนวนอตรรกยะครับ หมายถึงจำนวนที่ไม่สามารถเขียนแทนเศษส่วนของจำนวนเต็ม2จำนวน ยกตัวอย่างเช่น 0.5 เราก็เขียนแทนได้เป็น1/2 0.99 ก็เขียนแทนได้เป็น 99/100 หรือแม้กระทั่งทศนิยมซ้ำอย่าง 0.33333 ไปเรื่อยๆ ก็สามารถเขียนแทนเศษส่วนได้เป็น 1/3 แต่ค่าพายไม่สามารถทำได้ โดยคนที่พิสูจน์ว่าค่าพายเป็นจำนวนอตรรกยะคนแรกเนี่ย ชื่อว่าโยฮันเฮนริกแลมเบิร์ตครับ โดยลักษณะเด่นของจำนวนเหล่านี้คือ ตัวเลขที่ได้จะเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำและมีจำนวนตำแหน่งไม่มีที่สิ้นสุดครับ โดยสัญลักษณ์ค่าพายที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มาจากตัวอักษรกรีกตัวแรกของคำว่า periphery ที่แปลว่าเส้นรอบวง คนแรกที่ใช้ตัวพายแทนอัตราส่วนระหว่างเส้นรอบวงกับเส้นผ่าศูนย์กลาง ชื่อว่าวิลเลียมโจนส์ เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเวลส์ และหลังจากนั้นการเขียนอัตราส่วนดังกล่าวด้วยตัวพายก็เป็นที่นิยมมากขึ้น โดยยอดนักคณิตศาสตร์นามว่าเลออนฮาร์ด ออยเลอร์ สาเหตุเพราะว่าออยเลอร์เป็นนักคณิตศาสตร์ที่ใครๆก็ต้องรู้จักในสมัยนั้น เวลาจะพูดคุยภาษาคณิตศาสตร์กับออยเลอร์ ก็ต้องใช้สัญลักษณ์เดียวกันเพื่อให้มีความเข้าใจที่ตรงกัน ดังนั้นการเขียนอัตราส่วนด้วยตัวพายจึงถูกเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็ว และปัจจุบันเราก็ยังใช้สัญลักษณ์นี้เพื่อใช้ในการคำนวณเส้นรอบวงและพื้นที่ของวงกลม รวมทั้งการหาปริมาตรทรงกลม ทรงกระบอกและทรงกรวย เนื่องจากค่าพายมีความสำคัญขนาดนี้ ในปี 2009 รัฐสภาของสหรัฐอเมริกาได้กำหนดให้วันที่ 14 เดือนมีนาคม เป็นวันพายแห่งชาติ และปี 2019 องค์การยูเนสโกก็ยกระดับวันพายให้เป็นวันคณิตศาสตร์สากลอีกด้วย ซึ่งการกำหนดให้วันดังกล่าวเป็นวันพายมาจากตัวเลข 3 หลักแรกของค่าพาย 3.14 ถ้าอ่านเป็นวันที่ก็จะตรงกับวันที่ 14 เดือนมีนาคมพอดี ซึ่งบังเอิญเหลือเกินที่ไปตรงกับวันเกิดของนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะอย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และทั้งหมดนี้คือการเดินทางของค่าคงที่ตัวหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากบนโลกใบนี้ จบแล้วสำหรับวิวัฒนาการของค่าพาย หากใครชอบก็ฝากกด Like กด Subscribe เพื่อรอชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่กับช่อง MathisPie อย่าลืมนะครับ โลโก้ของแท้ต้องขึ้นต้นด้วยตัวพายไม่ใช่ตัว P